สวัสดีครับได้เวลาข่าวกับ Anews Time นะครับประจำวันเสาร์ที่ 25 กรกฎาคม 2563 คลิปนี้ผมไม่ได้มาติดตามความคืบหน้าเกี่ยวกับมาตรการจ่ายเงินเยียวยาแต่ว่าอยากจะมาแสดงความคิดเห็น เกี่ยวกับ กฎหมายของประเทศไทยกันสักหน่อยหนึ่งนะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่ง ที่อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญไทย อยู่ภายใต้กฎหมายไทย แล้วก็ ไม่ว่าจะทำผิดทำถูก ทุกคนที่เป็นประชากร เป็นประชาชนชาวไทย ก็จะต้องอยู่ภายใต้กฎหมายโดยเฉพาะรัฐธรรมนูญ ซึ่งมันมีอยู่บรรทัดหนึ่งที่ เขียนเอาไว้แทบจะ ทุกฉบับในฐานะเป็นประชาชนคนไทยเนี่ยเราจะอ้างว่าไม่รู้กฎหมาย ไม่ได้ที่มีเขียนเอาไว้แบบนี้เพราะอะไรล่ะครับเพราะว่าป้องกันคนที่ พวกฉลาดแกมโกง นะครับอาศัยช่องว่างของกฎหมาย แล้วไปกระทำความผิดแล้วก็อ้างว่าไม่รู้ว่าผิดกฎหมาย นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าการตัดสินคดีต่างๆที่มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับใครก็แล้วแต่ มีทั้งเป็นไปตามพยานหลักฐานมีทั้ง เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรม แต่มันก็มีหลายคดีเช่นเดียวกันที่มันไม่ชอบมาพากล มันไม่โปร่งใสมันไม่เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรม ที่ควรจะเป็น ผมเกริ่นมาแบบนี้หลายท่านคงจะพอนึกภาพตาม ในช่วงวันสองวันที่ผ่านมานะครับโดยเฉพาะตั้งแต่เมื่อวานนี้ สื่อไทยเริ่มรายงานว่านายบอสวรยุทธ์ อยู่วิทยา ทายาทของเครื่องดื่มชูกำลังยี่ห้อหนึ่ง กระทิงแดงนี่แหละ ออกชื่อไปเลย นะครับซึ่งต้องคดี ขับรถโดยประมาทจนทำให้ผู้อื่นถึงแก่ชีวิตมาตั้งแต่ปี 2555 จนตอนนี้ผ่านมา 8 ปี สำนักข่าวไทย ไม่ได้เป็นสื่อแรก ที่รายงาน ข่าวการประกาศยกฟ้อง จากอัยการสูงสุด แต่เป็นสื่อจากต่างประเทศ ที่รายงานก่อน CNN รายงานก่อนสื่อในประเทศไทยว่านาย บอสอยู่วิทยาหรือวรยุทธ์อยู่วิทยาเนี่ยถูกอัยการสูงสุด สั่งยกฟ้อง ก็คือ เป็นผู้ที่ไม่มีความผิด ทุกกรณี จะพูดง่ายๆคือตอนนี้บริสุทธิ์ เหมือนเหตุการณ์เมื่อปี 2555 มันไม่ได้เกิดขึ้นแต่ก่อนเนี่ยผมก็เห็นข่าวนี้นะแต่ว่าก็ไม่ได้ติดตามอะไรมากมายเห็นข่าวทางสื่อ ต่างๆที่ออกมานี่แหละนะครับเพราะว่าเราก็ต้องทำมาหากินก็เสพข่าวแล้วก็ปล่อยให้มันเป็นกระบวนการยุติธรรมไป จนก็ไม่รู้ว่ามันเงียบไปนานคือจนลืมอ่ะนะครับแล้วก็เพิ่งจะมาทราบข่าวเมื่อวันสองวันนี้แหละนะครับได้มีการ ตีข่าวออกมาว่า อัยการสูงสุดสั่งยกฟ้องนายวรยุทธ์อยู่วิทยาถามว่า ทำไมอัยการสั่งยกฟ้อง ตอนนี้สื่อในประเทศไทยเมื่อทราบข่าวแล้วก็เริ่มรายงานกันนะครับทางด้านของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับได้มีการแถลงข่าวในเรื่องของ การชี้แจงนะครับเพราะว่ามันมีการ แชร์กันเป็นโลกโซเชียลต่างๆโดยเฉพาะแฮชแท็กที่บอกว่าคุกมีไว้ขังคนจน สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยถึงขนาด วิงวอนนะครับว่าหยุดให้ใช้คำนี้ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะหยุดได้หรือเปล่าเพราะว่าสิ่งที่มันสะท้อนออกมา มันทำให้หลายๆคนเนี่ยทำใจลำบาก บางคนพอทราบข่าวว่าอัยการสูงสุดสั่งยกฟ้องเนี่ยถึงขนาด ดูข่าวไม่จบเลยนะครับรับไม่ได้8 ปีที่ ไร้ค่า8 ปีที่ภาษีประชาชน ไม่มีประโยชน์ในการปกป้องประชาชนผู้ที่ถูกกระทำ มิหนำซ้ำ ยังมีการระบุในหนังสือฉบับหนึ่ง นะครับ เป็นหนังสือแจ้งคำสั่ง เด็ดขาด นะครับเป็นหนังสือแจ้งคำสั่งเด็ดขาดอัยการสูงสุดสั่งไม่ฟ้องนายวรยุทธ์อยู่วิทยา เนื้อหาใจความในจดหมายฉบับนั้นเนี่ยโดยละเอียดผมไม่ได้อ่านทั้งหมด แต่มันมีอยู่คำหนึ่งที่ สื่อทางสถานีโทรทัศน์จับประเด็นนั่นก็คือ ถ้อยคำที่บอกว่าดาบตำรวจวิเชียร นายตำรวจที่ถูกชนจนเสียชีวิตเนี่ยเป็นจำเลยที่สอง นั่นหมายความว่าอะไรครับผมไม่มีความรู้เรื่องกฎหมาย แต่ การที่ใช้คำว่าดาบตำรวจวิเชียรเป็นจำเลยที่สองก็เท่ากับว่าดาบตำรวจวิเชียรเนี่ยก็มีความผิด หรือจะพูดภาษา ประกันภัยประกันอุบัติเหตุก็คือเป็นการประมาทร่วมเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นด้วยความประมาทร่วมจากทั้งสองฝ่าย อดีตนายตำรวจที่เคยทำคดีนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นพลตำรวจโทคำรณวิทย์ทูปกระจ่างผู้ที่เคยประกาศว่าจะไม่ยอมให้ลูกน้องตายฟรี บุกเข้าไปถึงบ้านของผู้ต้องหาก็คือนายบอสอยู่วิทยา ช่วงแรกเนี่ยมีการให้คนใช้นะครับให้คนใช้ให้คนดูแลภายในบ้านพ่อบ้าน มารับผิดแทนด้วยนะครับแต่พลตำรวจโทคำรณวิทย์ไม่เชื่อ จนนำมาสู่การมอบตัวในท้ายที่สุด แล้วไหนจะมีทางด้านของอดีตสารวัตร ชวลิต ซึ่งตอนนี้ผันตัวเองมาเป็นนักการเมืองที่พรรคก้าวไกล เป็นคนที่ถ่ายรูปเป็นคนที่ลงไปเก็บหลักฐานด้วยตัวเองก็ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าไม่พอใจ การสั่งยกฟ้องของศาลในครั้งนี้เป็นอย่างมากนะครับคดีนี้เนี่ยพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างเคยตั้งข้อสังเกตเหมือนกันนะครับว่ามันไม่ชอบมาพากลตั้งแต่แรกหลายๆเรื่องหลายๆอย่างตั้งแต่เขาเริ่มทำสำนวนคดีจนหมดวาระจนเกษียณตัวเองไป แล้วที่สำคัญเนี่ยนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยยังเคย ตั้งคณะกรรมการสอบ ตำรวจชุดที่ทำคดีนี้ด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าตั้งสอบเพราะอะไร คือสำนักงานตำรวจแห่งชาติตั้งกรรมการสอบลูกน้องตัวเอง หลายคนก็ตีความไปว่าเป็นเพราะว่าทำคดีช้าหรือเปล่า หรือว่าเป็นเพราะว่าทำคดีบกพร่องจนมีช่องโหว่ช่องว่าง ให้เกิดการยกฟ้องในครั้งนี้หรือเปล่า เมื่อวานนี้ทางด้านสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ออกมาชี้แจงนะครับ ในเรื่องหนึ่งก็คือชี้แจงว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย เคยทำหนังสือแย้งคำสั่งยกฟ้องของอัยการสูงสุดมาแล้วครั้งหนึ่งคือสรุปก็คืออัยการสูงสุดเนี่ยเคยสั่งยกฟ้องคดีนี้มาแล้วครั้งหนึ่ง แต่อาจจะไม่เป็นข่าวแล้วสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็เคยทำหนังสือแย้งไปแล้วแต่ มาวันนี้ อัยการสูงสุดยังยืนยันที่จะสั่งยกฟ้องคดีของนายบอสวรยุทธ์อยู่วิทยา และกฎหมายก็กำหนดว่า ตำรวจเนี่ยสามารถแย้งคำสั่งอัยการได้เพียงครั้งเดียว ก็เป็นอันจบไป ทีนี้เราไม่รู้นะครับว่า ต่างๆนานาเหล่านี้เนี่ย มันจะมีการ ขุดคดีนี้ขึ้นมาพิจารณาอีกได้หรือเปล่าเพราะว่ากระแสตีกลับมันรุนแรงมากนะครับตอนนี้ในโลกโซเชียลเนี่ยถามหาชื่ออัยการสูงสุดแล้วนะครับ แต่เอาล่ะก่อนที่มันจะไปถึงระดับอัยการสูงสุดสั่งเนี่ย เราก็ต้องไล่กันไปตามขั้นตามตอนตั้งแต่คนที่ทำสำนวนคนที่ทำคดีส่งเรื่องขึ้นไป นะครับว่าเก็บพยานหลักฐานนู่นนี่นั่นเนี่ยมันครอบคลุมหรือชัดเจนหรือไม่นะครับอันนั้นไม่ไปก้าวล่วงแล้วกันแต่วันนี้ผมออกมาพูดในฐานะประชาชนคนหนึ่งซึ่งมองว่ามันไม่มีความยุติธรรมกับคนที่ขับรถโดยประมาทจนทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเนี่ยอายุความคดีนี้มัน15 ปี นะครับ สำหรับคดีนี้ถือว่าเป็นข้อหาแรกเลยที่นายบอสถูกตั้งก็คือขับรถโดยประมาทจนทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายอายุความใน15 ปี ตอนนี้ผ่านมาแล้ว8 ปี ข้อหานี้จะหมดอายุ ในปี 2570 แต่ก็มาโดนอัยการสูงสุดสั่งยกฟ้องเสียก่อนเป็นไปได้หรือครับคนขับรถชนคนตายไม่มีความผิด แม้ว่าตาม ข่าวที่ออกมาเนี่ยนะครับจะมีการบอกว่าทางด้านของตัวแทนของฝั่งผู้ต้องหาคือนายบอสเนี่ยนะครับซึ่งเป็นกลุ่มทนายเนี่ย ได้มีการนำเงินไปเยียวยาช่วยเหลือครอบครัวของดาบตำรวจวิเชียรแล้วเนี่ยเป็นหลักล้านบาทแต่นั่นมันก็เป็นสิ่งที่จะต้องชดใช้เขาอยู่แล้วครับแต่ว่ากันโดยกระบวนการยุติธรรมว่ากันโดยกระบวนการกฎหมายเนี่ย การที่อัยการสั่งยกฟ้องแบบนี้มันสมเหตุสมผลแล้วหรือเปล่า นะครับพยานหลักฐานอ่อน หรือ มันมีมากกว่านั้นเพราะว่าพ่อของนายบอสอยู่วิทยาเนี่ยนะครับ หรือบริษัทกระทิงแดงเนี่ย ถือว่าเป็นเศรษฐีที่รวยเป็นอันดับ2ของประเทศไทยจากการจัดอันดับของ Forbes Thailand ล่าสุด หลายคนตีความและมีการติดแฮชแท็กว่าคุกมีไว้ขังเฉพาะคนจนเท่านั้นหรือ ตอนนี้นายบอสยังหายหัวนะครับ คดีนี้เกิดขึ้นมาตั้งแต่ปี 2555 ไล่มาจนตอนนี้ 8 ปี ในปี 2560 ก็มีหมายเรียก ศาลมีหมายเรียกให้นายบอสเนี่ยมารายงานตัว 8 ครั้ง ไม่มาเลื่อนโน่นเลื่อนนี่นะครับ แล้วก็ทางด้านตม.ตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยก็มีการขึ้นบัญชีดำ ยกเลิกหนังสือเดินทาง คือ โผล่มาสนามบินเมื่อไหร่โดนจับมาวันนี้ อัยการสูงสุดสั่งยกฟ้อง ข้อหาหลักๆของนายบอสเนี่ยนะครับก็คือ2ข้อใหญ่ๆข้อแรกก็ผมพูดไปแล้วเมื่อกี้ก็คือขับรถโดยประมาทจนทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายอายุความ15ปีแล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือขับรถชนคนแล้วไม่หยุดให้ความช่วยเหลือแล้วก็ไม่แจ้งเจ้าพนักงาน อันนี้มีอายุความ5ปีก็หมดอายุความไปตั้งแต่ปี 2560 แล้วยังมีข้อหาอีก 3 ข้อหาที่ก็โดนยกฟ้องไปด้วยนะครับทั้งเรื่องเมาแล้วขับทั้งเรื่องอะไรนั่นแหละแล้วก็เมื่อวานที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ออกมาแถลงเนี่ยก็บอกว่าตำรวจทำอะไรไม่ได้มากกับคำสั่งของ กับคำสั่งยกฟ้องของอัยการสูงสุดในครั้งนี้เพราะว่าอย่างที่เรียนไปก็คือตำรวจเขาบอกว่าเขาแย้งไปแล้วครั้งหนึ่งแต่มันก็ไม่เป็นผลตอนนี้ก็คือได้แต่ปฏิบัติตามคำสั่ง ของอัยการสูงสุดแล้วเดี๋ยวก็จะมีการดำเนินการถอนแจ้งหมายจับ ที่ไปดำเนินการไว้กับตำรวจสากล ก็นั่นเท่ากับว่าทำให้นายบอสวรยุทธ์อยู่วิทยาเป็นผู้บริสุทธิ์เป็นผู้ไม่มีคดีอะไรติดตัวเลย นะเรียกว่าเป็นคนบริสุทธิ์ผุดผ่องเจ็บปวดนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เป็นรากหญ้ามันมีหลายๆคดีที่ถูกนำมาเปรียบเทียบว่าหากเป็นตาสีตาสาชาวบ้านธรรมดาเนี่ย คดีขับรถชนคนตายเนี่ยอย่างเก่งมันก็คงไม่น่าเกิน1ปีหรอกครับนะแล้วนี่มันเกิดอยู่ย่านใจกลางเมืองหลวงนะครับย่านทองหล่อมีกล้องวงจรปิด แม้มันจะเกิดในช่วงรู้สึกน่าจะเป็นเช้ามืด เอกสารหลักฐานต่างๆตอนนี้เดี๋ยวเราต้องรอดูนะครับว่าทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย จะจัดการเรื่องนี้อย่างไรจะดำเนินการเรื่องนี้อย่างไรจะมาบอกให้ประชาชน หยุดโพสต์หยุดแชร์หยุดติดแฮชแท็กคุกมีไว้ขังเฉพาะคนจนเนี่ยผมว่าคงทำได้ลำบากครับ เพราะว่าสิ่งที่พวกท่านจะต้องทำคือตอบคำถามของพ่อแม่พี่น้องประชาชนหลายฝ่ายรอให้ อัยการสูงสุด แถลงข่าวณขณะที่ผมนั่งบันทึกคลิปวิดีโอนี้ยังไม่เห็นข่าว จากคำแถลงของอัยการสูงสุดศาลคือสิ่งที่บุคคลทุกคน ไม่สามารถก้าวล่วงได้ แต่ถ้าหากมันเป็นการตัดสินที่ประชาชนทั้งประเทศเห็นแย้งว่ามันไม่เป็นธรรมมันไม่โปร่งใส มันก็ควรจะต้องมีการปฏิรูปครับตอนนี้หลายคนมีการเรียกร้องให้ปฏิรูป สำนักงานตำรวจแห่งชาติใหม่บิ๊กแป๊ะพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดา มีผลงานระดับ สุดยอดได้รับคำชื่นชมมาตั้งแต่เหตุกราดยิงที่ จังหวัดนครราชสีมา เหตุผอ.ชิงทองแล้วก็มีเหตุการณ์สำคัญสำคัญหลายเหตุการณ์ที่ผบ.ตร.เนี่ย ลงมือด้วยตัวเองลงพื้นที่ด้วยตัวเองปิดคดีด้วยตัวเอง จนได้รับความชื่นชมไปทั่วสารทิศ จะตกม้าตายกับคดีนี้หรือเปล่าเราไม่ทราบแล้วก็ไม่รู้ว่ามีความเกี่ยวข้องกับคดีนี้ด้วยหรือเปล่าก็ไม่ทราบ เพราะว่าบิ๊กแป๊ะเนี่ยมาดำรงตำแหน่งผบ.ตร.เนี่ยภายหลังจากที่ เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น นะครับก็อย่างที่แจ้งให้ทราบนะครับว่า สำนักงานตำรวจแห่งชาติเคยตั้ง คณะกรรมการ ตรวจสอบวินัยของตำรวจชุดแรกที่ทำคดีนี้ แล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าไปตรวจสอบลูกน้องตัวเอง เพราะอะไรเพราะทำคดีล่าช้าหรือเพราะทำคดีบกพร่องมีช่องว่าง หรืออย่างไรติดตามกัน หลังจากนี้ต่อไปนะครับ สรุปแล้วตอนนี้เอายึดคำสั่งของอัยการสูงสุดเนี่ยคือนายบอสวรยุทธ์อยู่วิทยาทายาทกระทิงแดงเครื่องดื่มชูกำลังเนี่ย พ้นผิดแล้วทุกข้อกล่าวหา แต่หลังจากนี้ผมไม่รู้กระบวนการยุติธรรมกระบวนการพิจารณาทางกฎหมายมันจะสามารถขุดคดีนี้ขึ้นมาทำพิจารณาได้อีกหรือไม่อันนี้ด้วยความเคารพประชาชนธรรมดาอย่างผมไม่ทราบ ติดตามมาต่อไปแล้วกันนะครับนี่เป็นแต่เพียงการแสดงความคิดเห็นในฐานะประชาชนคนหนึ่ง ผิดว่าไปตามผิดถูกว่าไปตามถูกนี่คือสิ่งที่มันควรจะเป็น เช่นเดียวกับ การจ่ายเงินเยียวยานั่นแหละครับ นะทิ้งท้าย เหน็บสักหน่อยหนึ่งจะไม่พูดถึงก็ไม่ได้ ตอนนี้ประชาชนรอความช่วยเหลือรอความชัดเจนจากหน่วยงานภาครัฐ ใครที่ดูแลอยู่ใครที่มีอำนาจหน้าที่ในการพิจารณาตัดสินก็ให้รีบทำรีบดำเนินการ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวสารจาก Anews Time แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Anews Time กับการรายงานข่าวสารที่ตรงไปตรงมาเพื่อประชาชนและหน่วยงานภาครัฐ